สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กลับกลับมาทำงานละหลังจากวันพอเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูปากกาตัวนี้นะครับ วันนี้เราห่อประมาณ ห้าสิบหกสิบ ด้ามละคราวนี้จะเป็นโปรเจกต์นะครับ เป็นปากกางานโปรเจกต์เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนิดนึงนะอ่ะขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้เป็น IM นะครับ ตัวนี้เป็นปากกาปายี่ห้อ Parker นะครับ IM นะครับ สแตนเลสนะครับ จี ที คือแหนบทองนะครับ แล้วก็เป็น ball pen คือเป็นลูกลื่นครับ เรามาดูว่าตัวนี้ข้อดีคือเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะให้ดูว่า เอ๊หนึ่งคือทำไมรุ่นนี้คนสั่งกันเยอะนะ นี่ เดี๋ยวผมหยิบตัวไส้ปากกามาให้ดูว่าสอนวิธีการเปลี่ยนหมึกแล้วกัน อ่ะ ขยับไปนิดนึง นี่คือปากกาที่เราทำโลโก้นะประมาณเยอะนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมาทำต่อนะครับ วันนี้จะต้องห่อของแพ็คของผู้ที่ส่งของนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเยอะมากเลย พอสมควรนะ เพราะว่าโปรเจกต์ที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มี อันนี้เป็นเฟสแรกนะครับ เพราะว่าแบ่งทยอยส่งนะครับ เราส่งทำงานไม่ทันครับ ทำงานเยอะไปนะครับ เราก็แบ่งมาส่งทีนิดทีนิดทีนิดนะครับ เรามาดูว่าทำไม เอ๊ะ ข้อนี้ดีอย่างเลย ผมขออนุญาตเปลี่ยนเอ่อปากกานิดนึงนะ นะครับ ปากการุ่นนี้เป็นไง เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู แล้วก็วัดเวอร์เนีย วัดดูอ่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นมาตรฐานของปากกา Parker เป็นที่ยอดนิยมตลอดกาลนะครับ แล้วก็เป็น generation ใหม่ล่าสุดนะครับ คือปกติเนี่ย Parker จะมีเขาเรียกมีหลาย generation นะครับหมายความว่าอะไร คือแต่ละล็อตแต่ละปีผลิตเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าตัวเนี้ย ตัวนี้แหนบแหนบของตัวเนี้ยจะสีจะไม่เหมือนกันรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ผมจะแนะนำให้ดูขออนุญาตขยับพื้นปากกานิดนึงอ่ะนะครับ นี่นี่คือแหนบรุ่นใหม่ล่าสุดปีนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะจะมี generation ต่างๆด้วยกันนะครับหนึ่งคือต่างที่แหนบ ต่างที่การดีไซน์แล้วก็วัสดุนะครับ รุ่นใหม่รุ่นเนี้ยจะเน้นด้านทางด้านน้ำหนักให้เบาเบาขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ผมบอกว่าเบาขึ้นเราใช้กลไกผลิตอย่างเหมือนเดิมครับ เป็นมาตรฐานของปากกา Parker นะครับ ตัวนี้สามารถเลเซอร์ชื่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเลเซอร์ชื่อเป็นไงความสวยงามนะครับ อ่ะนี่เป็นตัวนี้เราใช้เครื่องเลเซอร์ชื่อประมาณ สามล้านนะครับ เครื่องเลเซอร์จิวเวลรี่นะครับ แล้วก็ยิงถ้าเป็นใส่สแตนเลสครับ จะได้ข้างในเนี่ยจะเป็นสีทองเห็นไหมครับ อ่ะเห็นไหมตัวนี้เห็นชัดเจนนะครับ นี่คือลักษณะปากกานะครับ แล้วก็ไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์ไซส์นี้ด้ามของปากการุ่นนี้จะใหญ่นะครับ บางคนชอบใช้ปากกาใหญ่ๆ ด้ามจับใหญ่ๆ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐานตลอดกาลนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส สแตนเลสทั้งคู่นะครับ แต่รุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละปีผลิตหรือไอ้ตรงนี้เป็น ring ของเขานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนให้ดูก่อนละกันว่า รุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ นี่หมุนแบบนี้นะครับ อ่ะ ประมาณแบบนี้ เออได้กลับมา เดี๋ยวหมุนข้างบนดูแล้วกัน นี่ความสวยงามของปากการุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณแบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูส่วนด้านท้ายปากกานะ อ่ะ นี่คือตัวนี้ไซส์เป็น เอ็กซ์ แอล เลยนะ ผมบอกว่าไซส์ขนาด เอ็กซ์ แอล ด้ามใหญ่จับ เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำหนัก เนื่องจากรุ่นใหม่เนี่ยเขาทำให้ลดน้ำหนักลงมา ทำให้เป็นน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ อ่ะเรามาดูว่าเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ถือว่าเบามาก เพราะปกติจะ สามสิบ บวกๆนะ ถ้าเป็นสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นรุ่นรุ่น generation เก่านะครับ อ่ะ เรามาดูว่าด้ามจับนะ ผมแนะนำ เอ้ย ผมจะวัดตรงนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราที่จับอยู่ตรงนี้นะครับ ดูที่ body หน่วยเป็นมิลนะครับ ด้ามจับเนี่ยเราประมาณนี้เนี่ย สิบจุดห้า มิลถือว่าใหญ่มากเลยไหมที่ผมบอกปากกาด้ามจับใหญ่คือใหญ่จริงๆ แล้วดูส่วนที่เป็นด้านคอตรงอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม มิล คือใหญ่จริงๆอะเอาเป็นว่าด้ามนี้จับขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับคนชอบด้ามปากกาใหญ่ๆนะ แล้วก็ตัวนี่ความยาวของด้ามทั้งหมดอยู่ที่ร้อย เดี๋ยวสักครู่นะ ผมขอนิ่งแป๊บหนึ่งนะ ร้อยสามสิบหก จุดสี่มิลนะครับ ก็สิบสามจุดหก สิบสามจุดหกเซนนะครับ อ่ะ นี่คือด้ามระหว่างตรงนี้นะ แต่ด้ามถ้าเป็นระหว่างแค่แหนบเออ แค่ด้ามจับนะครับ ที่เราเข้ากระเป๋าเสื้อนะครับ ก็อยู่ที่สิบ ร้อยสิบห้าจุดสองมิลก็ได้สิบเอ็ดจุด ห้ามิลห้าเซนนะครับ ก็คือเข้ากระเป๋าเสื้อสบายๆเลยนะครับ แล้วมาดูว่าหมึกตัวนี้รุ่นนี้ใช้ยังไงนะครับ ผมแนะนำว่าวิธีการปอกหมึกนะครับ อ่า เนี่ย ที่คือเขาลดลดวัสดุ generation เนี่ยจะใช้เป็นเออ poly ได้เห็นไหมตัวนี้จะเบาขึ้นกว่าเดิม เพราะแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นโลหะทั้งด้ามเลยนะ แล้วน้ำหนักเฉพาะหัวตรงนี้ก็คือหนักมากเลยนะครับ แล้วก็ body เห็นไหมตัวนี้ใช้เป็น poly เยอะขึ้น อ่า นะทำให้น้ำหนักเบาลงนะครับ แล้วส่วนนี้หมึกหมึกเป็นไง หน้าตาหมึกก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ บางๆตัวนี้เราใช้ไซส์ขนาด M นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ เป็น ball pen บี พี ผมใช้หมุนดูดูดูชัดเจน ไม่น่าจะซูมได้หรือเปล่าหรือผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า อ่า ดูเพราะว่า background มันยิงที่ background อย่างที่ผมพยายามให้ ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นด้าม M นะครับ เดี๋ยวผมลองซูมดูนิดนึงเผื่อได้นะ เออ นะ เดี๋ยวผมขอลองดูนิดนึง อ่ะ ได้ละ ได้ละ นี่ครับ คือปากกา Parker นะครับ อ่า เห็นไหมครับ จับนิดนึงเพราะว่า เขาจับ background อยู่นิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรก็ประมาณ เนี่ยครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ M นี่ครับจุดศูนย์แล้วก็จะมี F นะครับ F อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวผมเผื่อลองดูตัวนี้เป็น M หมดเลยนะครับ F ก็จะเป็นเล็กกว่านี้นิดนึงครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมเผื่อจะมีตัวอย่างตรงนี้สักพักนึงนิดนึง นะครับ ตัวนี้เป็น M หมดเลยเนาะ มีแต่ M หมดเลยเนาะตรงนี้ ไม่เป็นไรนะ ก็มีสองไซส์ครับ เอาเป็นว่ามี F กับมี M ดีกว่านะครับ ก็ ศูนย์จุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ วิธีการใส่นะครับ ตรงนี้จะมีสปริงเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำผมยังย้ำอยู่ว่า อ่า เดี๋ยวผมซูมเอาก่อน เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ก่อน โอเค วิธีการใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่าให้ไปขัดสปริงนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปแค่นี้ครับ ก็จบแล้ว แล้วปากกาตัวนี้นะครับ ก็จะมี ไส้บางบางท่านชอบเป็นหมึก ball pen นะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูแล้วกันว่า ว่า หมึกเจลนี่คือแพ็กเกจของหมึกเจลนะครับส่วนมากช่วงนี้ได้รับความนิยมสูงนะครับคือเป็นหมึกเจล Parker นะครับผลิตที่ฝรั่งเศสนะครับฟรันนะครับตัวนี้ที่ฝรั่งเศสชัดเจนเลยนะครับ หมึกเซลเจลเนี่ยจะเป็นที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับย้ำนะครับว่าเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเป็นหัว M แต่เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะแต่ถ้าเป็นเมื่อกี้เนี่ยเป็นหัว ball pen นะครับจะอยู่ที่ ball pen หรือ ballpoint เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับไซส์ M บางท่านก็จะชอบช่วงนี้นิยมเจลนะครับก็ใช้เป็นรุ่นนี้ใส่แทนได้นะครับก็วิธีการใช้งานก็กดกดกดเงี้ยนะครับอ่า แล้วตัว process process ตัวนี้ครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียนประกันประกันสองปีนะครับที่เว็บไซต์ parker pen dot com นะครับแล้วก็ตัวที่เวลาที่เราจำหน่ายหรือที่อะไรต่างๆเนี่ยเราจะมี warranty ให้ลูกค้าแน่นอนว่าเฮ้ยมาจากที่เราแล้วก็ผมจะลงวันที่ไว้เรียบร้อยเลยก็มาจากตัวนี้สามารถส่งเคลมมาได้เลยนะครับก็ทางนี้นั้นใครมีคงคำคำถามเกี่ยวปากกา Parker นะครับ Parker ตัวนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครับ เป็นปากกาที่เก่าพอสมควรของโลกนะครับเพราะว่าเป็น ผู้คิดค้นทางด้าน ปากกาลูกลื่นที่ลื่นมากๆสมัยก่อนนะครับคือหนึ่งแปดแปดแปดนะครับ เป็นน้องแค่ยี่ห้อเดียวครับคือเป็นน้องของคอสนะครับปากกาคอสอยู่ที่หนึ่งแปดสี่หกครับคือจะเป็นเก่ากว่านะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูว่าหนึ่งแปดสี่หกเป็นยังไงนี่ เออเนาะ พอดีเห็นนั่นตาคอสจะเป็นเนี่ยครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูว่ากล่องนะฮะที่ผมบอกว่าหนึ่งคอร์สเนี่ยจะเป็นหนึ่งแปดสี่หก ยู เอส เอ นะครับเพราะเก่าพอสมควรกับมียี่ห้อนี้ที่เก่าแก่จริงๆก็คือปากกาของมองบลังครับ มองบังก็คือเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ นี่ นี่ถุงของมองบังนะก็คือลักษณะโลโก้แบบนี้นะครับ มองบังที่เป็นปากกาที่เก่าเก่าพอสมควรแล้วก็เป็นปากกาที่ Luxury Made in France นะครับอันนี้เป็นถุงของแท้ถุงยังแพงเลยนะครับ เรื่องถุงของแท้นะครับก็พอชันแล้วเราก็จำหน่ายดูแลทางด้านปากกาพรีเมียมนะครับปากกา Luxury นะครับก็คือมีแบรนด์มองบังของเยอรมนีบางคนชอบค่ายเยอรมนีครับแล้วก็มีรามี่นะครับรามี่ถุงรามี่ limited ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่รามี่ถุง limited ก็ made in เยอรมนีเหมือนกันนะครับทั้งคู่นี่ made in เยอรมนีทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ จะมี Cos ยู เอส เอ นะครับ Parker เป็นฝรั่งเศส Waterman เป็นฝรั่งเศสฟรันนะครับปารีส กับมีของญี่ปุ่นครับก็คือ Japan Japan จะนิยมนะครับญี่ปุ่นช่วงนี้มาแรงเหมือนกันคือ Pentel ของที่ราคาประหยัดครับอ่า Pentel นะครับยี่ห้อหนึ่งมี Artifact นะครับก็ของคนไทยเนี่ยแหละครับ Artifact นะครับจะเป็นโรงงานผลิตที่ส่งให้ยุโรปนะครับเป็นของดีราคาประหยัดนะครับก็แนะนำอีกยี่ห้อหนึ่ง แล้วมีตัว เอ็ม เอ็ม จี ก็เป็นของแบรนด์อันดับหนึ่งของไชน่าตลอดกาลเลยนะครับก็เราก็จำหน่ายเหมือนกันนะครับก็ทางนี้นะครับมีคำถามเกี่ยวกับปุกประกงปากกานะครับเราก็สามารถใต้กระทู้ได้นะครับผมพยายามตอบให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับโอเควันนี้เราก็จบเพียงแค่นี้นะครับรีวิวตัวปากกาที่เป็นโปรเจกต์นะครับตัวนี้เยอะกว่าตรงนี้เยอะนะครับเพราะว่าจริงๆมันตั้งตั้งตั้งนะครับสั่งไว้หลายร้อยด้ามนะครับแต่ผมแบ่งทำทีนิดทีนิดทีนิดนะครับเพราะว่างานเยอะจริงๆก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ